เก็บเอารอยยิ้มเธอ มาเรียงร้อย
ฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกแกบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ทีสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ วันนี้ครูพาเด็กมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งเด็กๆดูซิอุปกรณ์บนโต๊ะเรามีอะไรบ้าง น้ำยาล้างจานหลอดมีสีอะไรคะลูกสีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไงคะ blue แก้วแก้วภาษาอังกฤษว่าไงคะ glass glass โอเค น้ำนะคะน้ำภาษาอังกฤษว่าไงคะ water เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันเราจะผสมน้ำนะคะเดี๋ยวคุณให้ออกมาทุกคนเลยเทน้ำลงไปใช้น้ำยาล้างจานลงไปดูนะคะทีนี้เราได้น้ำเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ สีเหลืองแล้วใช่ไหมวิธีการไม่ยากเลยค่ะแค่ใช้อะไรคะลูกใช้ หลอดจุ่มลงไปในน้ำที่เราผสมกับน้ำยาล้างจานใช่ไหมเราก็เป่า เราสังเกตนะว่า มันจะมีรูปร่างอะไรอย่างนี้นะอย่างนี้นะคะ เด็กๆดูนะ
เก็บเอารอยยิ้มเธอ มาเรียงร้อยเก็บเอาแววตานั้นมาละเมอเพ้อเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียว เก็บเอารอยยิ้มเธอ มาเรียงร้อยเก็บเอาแววตานั้นมาละเมอเพ้อเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียว เก็บเอารอยยิ้มเธอ มาเรียงร้อยเก็บเอา แววตานั้นมาละเมอเพ้อเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียว เก็บเอารอยยิ้มเธอมาเรียงร้อยเก็บเอาแววตานั้นมาละเมอเพ้อเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียว เก็บเอารอย